แต่การก่อน มีมหานครแห่งหนึ่งเจริญรุ่งเรืองเป็นที่เลื่องลือเชื่อกันว่ามหานครแห่งนี้มีความผูกพันกับเหล่าพญานาคที่ร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมืองและดูแลความสงบร่มเย็นก่อนที่ความดีงามและยิ่งใหญ่จะค่อยๆถูกพัดพาและเลือนหายไปตามกาลถึงเวลาแล้วที่ลูกหลานขององค์พ่อปู่เกศแก้วนาคราชและแม่ย่าละอองดาวนาคินีจะได้ย้อนคืนสู่มหานครอันยิ่งใหญ่ในตำนานนี้อีกครั้งที่นี่คือศรีเวียงตาลนคร
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับสวัสดี
ับสวัสดีครับ
ะ
ครับอรุณ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดิ์ครับ
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะ
มาพร้อมสายฝนอันโปรยปลายเหมือนน้ำมนต์ที่แบบพรมปะให้เรานะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าดงหนองตาล
ครับ
หรือว่าเมืองศรีเวียงตาลที่อาจารย์ได้เขียนไว้บนกระดาน
อืม
หลังจากเคสที่แล้วนะครับ
ครับ
โอ้โหไม่มีความบังเอิญพี่ส้ม
ไม่มีใช่
อืม
นี่ต่างชาติเป็นคนปั้นนะครับ
เฮ้ย
ฝรั่งปั้นพระไทย
อ่าเดี๋ยวเราให้ได้คุยกับเขาแน่นอนนะค
นะ
โอ้โห
รับว่าเขาทำไมถึงมามามาปั้นพระอยู่ในป่าแห่งนี้เขาบอกว่าเดิมทีเนี่ยเป็นป่าหมดเลยตรงนี้เป็นป่าหมดเลย
อืม
เอางี้ดีกว่าเราเลี้ยวเข้ามาเรายังงงอยู่ว่าเรามาผิดทางหรือเปล่า
อืม
ครับ
คือใครที่จะมาสถานที่แห่งนี้หรือวัดนี้ต้องมีความตั้งใจ
อ๋อ
เพราะว่าอยู่ในหลืบเลยนะอาจารย์
ครับ ถนนนี่ก็แบบถนนไม่ดีนะต้องบอกท่านผู้
ใช่
อ๋อใช่ค่ะ
ชมไว้ก่อนถนนไม่ดีต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าดิบๆเลยคือธรรมชาติเลย
ทดสอบจิตใจ
แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคของการทำบุญแน่นอน
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
มาได้
มาก็จะมาเจอพี่น้องสปป.ลาวที่มาจากเวียงจันทร์ข้ามมาไหว้เป็นประจำ
อืม ครับ
ก็ได้เจอได้พูดคุยกันที่อีกอย่างหนึ่งพี่ส้มข้างหลังเราเนี่ยพี่ส้มนึกว่าเป็นอะไรนึกว่าเป็นคล้ายๆบาลายหรือเป็นสระ
ที่สื่อ ค่ะ อ๋อ สระ สระ
และมีน้ำอยู่ใช่ไหม
ใช่
อืม
ข้างในเป็นบ่อที่เป็นตาน้ำครับที่เขาค้นพบเป็นสิบสิบตา
อ๋อ
ยังไม่ได้เดินเข้าไปเลย
สิบตา
อ่าแล้วก็
แล้วมีน้ำอยู่
มีน้ำอยู่แล้วไม่ขาดเริ่มจากบ่อแรกคือเป็นบ่อนี้ฮะฝั่งนี้เป็นบ่อ
อืม
ค่ะ
แรกเลยซึ่ง
อืม
เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยค้นพบแล้วก็คือย้อนกลับไปเมื่อสมัยยุคขอมโบราณเนี่ยตรงนี้เคยเป็นอารยธรรมที่มีชุมชนอยู่แล้วก็แหล่งน้ำตรงนี้เป็นแหล่งน้ำที่ต้องใช้แบบภายใน
ในหมู่บ้านเนี่ย
อ๋ออืมอืม
หมู่บ้านในชุมชนของเขา อ่
อ๋อ
อืม
าแล้ว
ทำไมไม่เจาะบาดาลเลยแบบนี้
เจาะได้ไหมอ๋อ
เจาะบาดาลไม่ได้ เจาะบาดาลไม่ได้ที่ตรงนี้เคยมีคนมาลองเจาะน้ำบาดาล ไม่มีน้ำบาดาลให้เจาะใช่มีน้ำ
แต่ว่ามีตาน้ำ
แต่ว่ามีตาน้ำนะพี่ท็อป
มีตาน้ำ ใช่เนี่ยเป็น
นะ
เฮ้ยแปลก
เรื่องน่า
เออ
เนาะ
อัศจรรย์
ว่ะเฉพาะที่นะเออเราก็เคยได้ยินนะ
เรื่องน่าอัศจรรย์
เมื่อวานนี้ที่เราเอ่ออ่านในกระดานที่อาจารย์สื่อมามีที่นี่คือ
ฮะ
ดงหนองตาล
ดอนตาลหรือเวียงเวียงตาลใช่ไหม
ตรงต่าง
ครับ
อืม
แล้วมีอีกชื่อหนึ่ง
ครับนครศรีเวียงตาล
ที่อาจารย์บอกเกี่ยวโยง ละอองดาว
คุณย่าละอองดาวเพิ่งเจอเมื่อสักครู่นี้เหมือนกัน
ใช่
อืม
ก็เป็น
อืม
พญานาค
เป็นพญานาคคือถ้าเป็นองค์ปู่เนี่ยคือองค์ปู่เกศแก้วนะคะถ้าเป็นองค์ย่าก็คือเป็นย่าละอองดาว
อ่า ครับ ใช่ตอน
อืม
เลยอะ
แรกเนี่ยเราตั้งใจจะมาเขาเรียกว่าแก้ไข ในเรื่องราวของเคสเป็นอันดับแรกแต่พอมาเจอเรื่องราวเขาเรียกว่าความมหัศจรรย์ที่เรามาเจอเนี่ยเราต้องขออนุญาตคุณผู้ชมขอแนะนำสถานที่ก่อนเพราะว่าเขากำลังจะสร้างนะเนรมิตอารยธรรมเดิมให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะที่ตรงนี้สไตล์ของโบราณเลย
อืม
อ่าแล้วตรงนี้คือ
อืม
สวยมากนะอาจารย์เนาะ
ทาง
ครับ
จังหวัดอุดรทางท่านผู้ว่าราชการร่วมกับทางบ้านเชียงนะครับ
ครับ
ก็เขาเรียกว่าอยู่อยู่ในอยู่ในโครงการของของทางราชการเลย
เอาช่างมา อ๋
ฮะ
นะครับ
อ
อืม
โอ้โหดีจังเลย
ถือว่าโอกาสได้บอกบุญด้วย
เนาะ ครับ
มหาบุญใหญ่
ครับ
ใช่ครับพลิกฟื้นเลยเนาะพี่ท็อปเนาะ
เนาะ
ครับเหมือนกับว่าเห็นทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นทางองค์ปู่องค์ย่าแหละโดนจิตโดนใจให้ทางทีมงานเรามาเพราะว่า
เนาะอืม อืม
เรามาโดยที่ไม่มีข้อมูลจริง
สุดยอดเลยนะ
สุดยอดนะ
ๆสุดยอด
เออ แล้วทำไมน้องเตยต้องมาที่นี่เนาะทำไมอาจารย์ต้องสื่อเป็นละอองดาวซึ่งยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครองค์ไหนสรุปแล้วตอนแรกเรายังคิดว่าเออเป็นแบบคุณนางหรือว่านางอะไรนางอะไรสักอย่างหนึ่งอดีต
อ๋อ ฮะ อืม
ครับ
ชาติอะไรเนาะ
ครับ
ไม่คิดว่าเป็นแม่ย่าอาจารย์เป็นไงคะมาถึงที่นี่แล้ว
ครับ ก็อย่างที่พี่ท็อปบอกข้อมูลทางวิชาการนะครับแต่สัมผัสได้ว่าความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมหัศจรรย์มีอีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งรู้มาเมื่อกี้นี้ปรากฏการณ์มาอีกแล้วใช่ไหมงู
งูสีดำ
มันตามมา
โผล่อยู่ในบ่อครับ
<laughs> อยู่ข้างใน
เออ